ข้าวมันไก่ไก่ซูวีสไตล์สิงคโปร์ข้าวหอมร่วนไก่ชิ้นหนานุ่มตับละลายในปากน้ำจิ้มจัดจ้านน้ำซุปหอมหวานไก่ทอดหนาหนังกรอบหมูแดงสไตล์ฮ่องกงหั่นมาชิ้นหนาหวานชุ่มฉ่ำเด็ดแต๊ะวันนี้ลุงหนึ่งมาแถวเจ็ดยอดช่างเคี่ยงอีกแล้ว ได้ข่าวว่ามีข้าวมันไก่ที่เด็ดเป็นข้าวมันไก่สิงคโปร์นะครับหมูกรอบกับสไตล์ฮ่องกงหมูแดงกับสไตล์ฮ่องกงมาดูกันนอข้าวมันไก่เปิ้ลเป็นไก่ซูวีสไตล์สิงคโปร์นะครับจะเห็นเลยว่าเปิ้ลใช้ไก่เอาไปใส่ในถุงสุญญากาศแล้วเปิ้ลจะต้มอุณหภูมิต่ำๆ 70-80 องศานี่เป็นสูตรของทางร้านนะครับข้างในใต้หนังไก่ก็จะเป็นเจลาตินใสๆเหมือนวุ้นเหมือนเจลลี่มันจะคือความชุ่มฉ่ำความนุ่มน้ำจิ้มเปิ้ลกับสไตล์ของร้านเปิ้ลนะครับอันนี้สไตล์สิงคโปร์แต่ประยุกต์มาเป็นแบบไทยแล้ว หอมน้ำมันงา ข้าวหอมร่วนเรียงเมล็ดไก่ชิ้นหนานุ่มน้ำจิ้มจัดจ้านมาก น้ำซุปใสๆเช้งๆหอมหวานมีรสชาติจานต่อมาข้าวมันไก่สองหน้าสองหน้านี่คือไก่ต้มไก่ทอดไม่ใช่สองใจนะสองหน้าไก่ทอดหั่นมาชิ้นใหญ่ๆหนาๆนุ่มๆเลยกินกับน้ำจิ้มหวานๆ ไก่ทอดหนาหนังกรอบนุ่มร้อนมากๆเลยเปิ้ลบอกแล้วว่าถ้าสั่งเปิ้ลถึงทอดเปิ้ลจะบะทอดละไว้เดี๋ยวมันจะแห้งแล้วมันจะแบบมีความกรอบนะครับถ้าคนชอบกินทั้งข้าวมันไก่ทอดข้าวมันไก่ต้มสั่งข้าวมันไก่สองหน้านะครับจะได้กินครบเลยต่อมาเป็นจานใหม่น่ากลัวครับชื่อข้าวปิดวิญญาณอีหว่าคือเป็นข้าวมันกินกับหมูแดงสไตล์ฮ่องกงนะครับเนี่ยมีน้ำพริกเผาเป็นพริกแบบเสฉวนคือเผ็ดเปิ้ลจะหั่นมาชิ้นหนาใหญ่หั่นมาแบบสะใจสีเปิ้ลงามเปิ้ลบ่ได้ใช้สีผสมอาหารนะฮะเปิ้ลใช้สมุนไพรจีนสีจะออกเข้มหน่อยครับ หอมเครื่องเทศเครื่องปรุงหวานชุ่มฉ่ำไม่กินหอมยาจีนครับเปิ้ลใช้สมุนไพรจีนแล้วเปิ้ลบอกต้องกินกับไข่ดาวเพื่อความมันความชุ่มฉ่ำ เครื่องเทศเปิ้ลมีรสเผ็ดนิดๆในสไตล์เสฉวนนะแต่ชอบแนวนี้มาได้เลยครับต่อมาข้าวถาดรวมเหมือนสมัยเป็นนักศึกษาเลยเนาะกินถาดรวมแต่ที่เปิ้ลใช้ถาดรวมเพราะว่ามันรวมมา4อย่างเปิ้ลมีให้เลือกข้าวมันไก่ซูวีคือเป็นไก่ซูวีไก่ทอดหมูแดงสไตล์ฮ่องกงวันนี้ลุงหนึ่งเลือกตับไก่ต้มแต่ถ้าใครเอาไก่ต้มลุงหนึ่งชอบกินตับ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 ต้องกินตับบำรุงกำลังหน่อยนะกินกับน้ำจิ้มข้าวมันไก่นี่แหละครับ ตับ ตับก็หนานุ่มละลายในปากลุงเลยเด็ดแต๊ะอันนี้เป็นหมูแดงเปิ้ลเนี่ยมาจากหมูสามชั้นที่ลอกหนังแล้วใช้สมุนไพรธรรมชาติยาจีนล้วนๆไก่ทอดเป็นส่วนสะโพกเนอะ ไก่ซุย เสร็จแล้วราดน้ำจิ้มรสจัดจ้านของทางร้านนะครับ สามอย่างเลย ไก่ต้มนุ่มชุ่มฉ่ำไก่ทอดหนังกรอบหมูแดงหอมเครื่องยาจีนนุ่มชุ่มฉ่ำทุกอันสบายใจแต๊ๆได้กินของลำของเด็ด จอนตักมาตันใจลุงต้องยกสดครับ ร้านนี้ราคาเป็นกันเองมากข้าวมันไก่ต้มเริ่มต้นที่45 บาทนะครับแล้วก็ข้ามไป50 55พิเศษบางอันก็70บางอันก็60แล้วแต่สั่งเหมือนกับว่าเขาอยากกินอย่างเขาบอกเปิ้ลแต่ถ้าเป็นพวกถาดหลุมเนี่ยจัดเต็มมาเนี่ยกิน2คนอิ่มหนำสำราญนี่200 บาทอยากกินให้สะใจมาร้านนี้เลยครับเหมียวมันไก่เปิดมากี่ปีแล้วครับ
เดือนนี้เป็นเข้าเดือนที่ 7 ค่ะ
เพิ่งเปิดมาเดือนที่ 6 เข้าเดือนที่ 7 เองร้านเปิด
เจ้า
8:30 นถึง 2 ทุ่มหยุดทุกวันจันทร์นะครับไก่มีทั้งสไตล์สิงคโปร์และสไตล์ฮ่องกงอยู่ในร้านเดียวกันมาจิ้มดูกันนะครับเข้ามาถึง7ยอดช่างเคี่ยนเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนน7ยอดกับอยู่เย็นนะครับเข้าปากซอยมาอีกบักไกลนะครับประมาณ100 เมตรอยู่ขวามือนะครับลุงหนึ่งขอบอกเลยว่าลำแต๊ะ